หน้าขาวใสไร้สิว ด้วยสบู่สมุนไพร100%ที่สกัดจากโรดทะนงแดง กู้หน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้ง ลดปัญหา สิว ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้า เห็นผลภายใน 7 วัน แบรนด์นี้ที่กี้ไว้ใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆไม่คิดว่าจะเจอต้นสมอพิเภกอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยขับรถมาไม่ถึง200 เมตรนะครับต้นสมอพิเภกต้นใหญ่มากต้องยกความดีความชอบให้พี่ติ๊กก่อนนะพี่ติ๊กแกมาเจอก่อนตอนแรกแกนึกว่าต้นสมุนไพรต้นอื่นพอเข้ามาดูแล้วเอ้าสมอพิเภกผมก็นึกว่ามันจะมีเฉพาะแถวภาคกลางนะครับเอาไปมา อยู่ใกล้นาผมนิดเดียวเองเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสมอพิเภกกันนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเป็นๆลูกเป็นๆนะครับวันนี้ได้เจอไปพร้อมกันเลยแล้วก็สรรพคุณดีๆบอกเลยเยอะมากนะครับดูเสียงร่วงตื่นเต้นมากครับไปเก็บด้วยกันครับ คุณผู้ชมดูครับสมอพิเภกเต็มต้นเลยเนี่ยครับ ข้างล่างเหมือนมีคนมาเก็บแล้วนะผมไม่แน่ใจนะเหมือนมีคนมาเก็บแล้วแต่ข้างบนยังเต็มอยู่เลยนะครับผมก็จะได้มาเก็บเรื่อยๆเลยเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆเลยเห็นใน Lazada เห็นใน Shopee มีการขายกันเยอะมากเลยนะครับเจ้าตัวสมอพิเภกเพราะว่าเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยนะนี่นะครับตัวที่มันร่วง เราก็เก็บได้เลยเนี่ยแบบนี้นะครับเก็บได้เลยเอาไปทำยาได้นะครับไปตากแห้งได้ ร่วงเยอะมาก นี่นะครับคุณผู้ชม เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กร่วงลงมาสมอพิเภกถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นยอดตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะได้ไปคุยกับเจ้าของนานะว่าอย่าไปตัดเขาเอาไว้อย่างนี้แหละมันหายากแล้วต้นใหญ่อย่างนี้นะครับต้นนี้น่าจะอายุรวมๆเกือบ100 ปีแล้วแหละผมว่าเพราะมันต้นใหญ่จริงๆนี่นะครับ สังเกตดูลักษณะใบจะคล้ายใบต้นสมอนะคล้ายกันเลยเนี่ยยังเหลือลูกหนึ่งพี่ติ๊กแกมาถ่ายแล้วเมื่อวานแกมาเก็บเอาตัวล่างๆนะครับยังเหลือไว้ให้ผมอยู่ <laughs> ไว้ถ่ายนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกัน ลักษณะลูกก็จะเป็น กำมะหยี่นิดนึงนะครับ มาดูลักษณะต้นข้างในก่อน โอ้โหร่วงเยอะมาก คุณผู้ชม เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวต้องได้เก็บกันแบบจริงจังแล้วเนี่ยเสียดายดูเต็มเลยนี่นะครับลักษณะเปลือกต้นอันนี้เป็นต้นคู่กันเลยนะครับต้นเดียวกันนั่นแหละแต่มันแยกขึ้นเป็น2กิ่งดูลักษณะต้นก่อนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยไปสรรพคุณเพราะว่าหนึ่งแหละเผื่อเราไปเจอในป่าดูลักษณะต้นลักษณะใบลักษณะการออกใบนะครับคุณผู้ชมมันจะออกเป็นช่อแบบนี้นะครับ เป็นช่อแบบนี้ ลูกของเขาดูอยู่ข้างบนเต็มเลย ตัวล่างๆไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลูกสมอพิเภก สมอเทศก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องออมมี่เก็บรอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่า ว่าสรรพคุณเจ้าสมอพิเภก เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปเป็นยาอะไรได้บ้างนะครับ สมอพิเภกนะครับผลอ่อนของเขานะในตำราไทยจะใช้แก้ไข้เพื่อเสมหะ แก้ไข้เจือลม เป็นยาระบายยาถ่าย ผลแก่แก้เสมหะจุกคอทำให้ชุ่มคอ แก้โรคตา แก้ธาตุกำเริบ บำรุงธาตุแก้ไข้แก้ริดสีดวง แก้ท้องร่วงท้องเดิน รักษาอาการท้องมารเมล็ดในแก้บิดแก้บิดมุกเลือดได้นะครับ และในพม่าคุณผู้ชมใช้สมอพิเภกในการเอาไปแก้อาการไอและโรคตานะครับ และในอินโดจีนก็ใช้เป็นยาฝาดสมานและบำรุงผลสดใช้เป็นยาถ่ายได้เป็นอย่างดีเลย ใครที่อยากเอาไปกินเป็นยาระบายนะครับ ตัวนี้บอกเลยดีมากๆนะครับ และในตำราไทยนะครับ สมอพิเภกจากอยู่ในตรีผลานี่แหละที่ผมบอกว่าปลูกไว้ยังไงก็ไม่เสียหายคุณผู้ชม มันอยู่ในยาตรีผลาด้วยนะครับ จะประกอบไปด้วยมะขามป้อมนะครับ สมอไทยแล้วก็สมอพิเภกนะ3อย่าง สมอพิเภก สมอไทย มะขามป้อมนะคุณผู้ชม เป็นสมุนไพรที่หาได้ทั้งหมดเลยในพื้นที่ของจังหวัดผมนะครับ ก็จะง่ายในการเอามาทำเป็นยาตรีผลานะ แล้วก็ผลไม้3อย่างก็อย่างที่บอกไปเนาะคุณผู้ชมเนาะสรรพคุณก็จะแก้ปิตตะวาตะเสมหะในกองธาตุกองฤดูกองอายุ และกองสมุฏฐาน พิกัดตรีสมอคือการเอาจำนวนสมอ3อย่าง มีลูกสมอพิเภก สมอไทย ลูกสมอเทศนะครับสรรพคุณช่วยแก้เสมหะบำรุงธาตุแก้ไข้ถ่ายธาตุนะครับ แล้วก็รู้ถ่ายรู้ปิดเอง สรรพคุณดีมากๆเลย และนอกจากนี้นะครับ ในบัญชียาไทยยาสมุนไพรนะครับ มีการใช้ตามองค์ความรู้ดั้งเดิมตามประกาศคณะกรรมการแห่งชาติด้านยา ปรากฏการใช้สมอพิเภกในยารักษากลุ่มระบบทางเดินไหลเวียนโลหิตนะครับ หรือยาแก้ลมนั่นเอง มีส่วนประกอบของสมอพิเภกร่วมด้วย ในตำรับยาหอมนวโกฏก็มีสรรพคุณแก้ลมวิงเวียน แก้คลื่นเหียนอาเจียน แก้ลมจุกแน่นอก แล้วก็คนสูงอายุนะครับ จะเหมาะมากๆในการใช้ยานี้ และยังใช้ในการแก้ลมปลายไข้ได้ด้วยนะครับ และสูตรยาระบายมีหลายคนถามมา สูตรยาระบายนะครับ ใช้เป็นยาระบายท้องเนาะผลอ่อนประมาณ 2-3 ผล ต้มน้ำ1ถ้วยแก้ว ใส่เกลือลงเล็กน้อย รับประทานครั้งเดียวให้หมดนะครับ ส่วนยาแก้ท้องร่วงท้องเดิน ให้ใช้ผลแก่ประมาณ 2-3 ผล ต้มประมาณ 2 ถ้วยแก้ว ใส่เกลือลงเล็กน้อยเคี่ยวจนเหลือ1ถ้วยแก้วแล้วรับประทานให้หมดในครั้งเดียวนะครับ และการศึกษาของยาตรีสมอในตำราในหนังสือเขาเขียนผิดเนาะคุณผู้ชมเนาะในยาตรีผลาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเอามาทำในหลอดทดลองนะครับ ในหนูทดลองมีการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันดีต่อลำไส้มากๆเลย มีผลวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับสมุนไพร3ชนิดนี้นะครับ ผลไม้3ชนิดนี้ พระพุทธเจ้า ทรงฉันเสวยนะครับ เรียกเสวยหรือว่าฉันก็ได้ ก็ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วเนาะมีสมอไทย สมอพิเภกมะขามป้อมนะครับ ที่พระองค์ท่านทรงเสวย ตัวนี้เป็นยาที่หลาย ๆ ท่านบอกว่าเป็นยาวิเศษนะครับ เพราะว่ามันช่วยในการแก้อาการของโรคที่เราไม่ทราบสาเหตุ คือเราเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับ แต่ไม่มียาแก้รักษาเขาเลยบอกว่าให้ทานยาตรีผลานี่แหละ ผลไม้ 3 อย่างนี่แหละ ในการปรับธาตุนะครับ ลูกนี้ขอเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวเขาเก็บที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ ที่มันร่วงอยู่ข้างล่างก่อนเนาะ คุณผู้ชมครับ ดีกว่าปล่อยให้เขาร่วงทิ้งเฉยๆนะ เก็บไปเลยถ้าเจอเอาไปตากแห้งไว้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เนี่ยแสดงว่าผมก็ไม่เคยมาดูเมล็ดเขาเต็มเลย นี่ครับ เต็มเลย มีต้นเล็กๆด้วย เดี๋ยวจะเอาเสียมมาขุดต้นเล็ก ๆ ไปปลูกดูนะครับ นี่ต้นสมอพิเภกหมดเลย ใช่หมดเลย อันนี้เราก็เก็บกลับบ้าน นี่ครับ เก็บกลับบ้านได้เลย เป็นผลแก่นะครับ ถ้าใครจะกินเป็นยาระบายก็ให้ใช้ผลอ่อน เมล็ดพวกนี้ก็น่าจะปลูกได้นะครับ เดี๋ยวต้นเล็กๆยังไงก็ จะมาขุดเอานะครับ เอาไปใส่กระถางดู เผื่อขยายพันธุ์ได้ ถ้าใครอยากได้ยังไงลองทักมานะครับ อยากได้ต้นไปปลูก อยากได้เมล็ดไปปลูกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสมอพิเภกของเรานะครับ ถ้าใครพอมีสูตรยาหรือว่าวิธีกินยังไงต่างๆนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแนะนำกันได้นะครับ ถือว่าเป็นผลไม้โบราณตัวหนึ่งที่ควรค่าในการอนุรักษ์ไว้นะครับ ผมเห็นแล้วผม ต้องขอร้องเขาเลยว่าอย่าตัดทิ้ง เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งสมอพิเภกคุณผู้ชมลืมบอกเลย อย่าทานเยอะนะครับหรือเป็นยาเสพติดด้วย เพราะว่ากลุ่มอาการตัวนี้มันจะทำให้นอนหลับนะครับ กินเยอะๆจะทำให้เกิดอาการง่วงแล้วก็ ติด แต่เอาไปทำเป็นยาแล้วก็เรากินในปริมาณที่พอดีนะครับ มันก็เลยไม่ใช่ยาเสพติดนะ แต่ถ้ากินเยอะกินแบบนี้ครับ มันจะทำให้ติดได้ แล้วทำให้ง่วงนอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จะกินสมุนไพรให้ศึกษาดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อว่าคลิปหน้าเราอัพคลิปขึ้นมาใหม่ จะได้แจ้งเตือนทันทีเลยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับต้นสมอพิเภกสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ